smc Fan Control นะครับเอาไว้ควบคุมความเร็วพัดลม บางทีแบบเครื่องไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เนี่ยมันร้อนก็ใช้ตัวนี้เร่งเอานะครับ ถ้าอยู่ห้องแอร์ก็ค่อยลดความเร็วลง งั้นเราก็จะเข้าเว็บ Fan Control ก็เลือกเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ for Mac นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกเลย ตั้งแต่ 10.7 ขึ้นไปนะครับ 32 บิต เสร็จแล้วเนี่ยพอเราเปิดไฟล์ปุ๊บเนี่ยเรา add ใส่แอปพลิเคชันเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Launchpad นะครับ แล้วก็เปิดเลย Open Password Continue นะครับ ทีนี้เรามาตั้ง Preference ก่อนนะครับ Preference เนี่ย อันนี้มันมี main อันเดียวนะครับ เราก็ตั้งสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ติ๊กให้เป็น Auto Start นะครับ เสร็จแล้วก็ save เลย ปกติมันวิ่งนะครับ เดี๋ยวเอาต่ำสุดก่อน ต่ำสุดเนี่ย 1,200นะครับ แต่มันจะไม่หมุนเร็วขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะว่าให้เครื่องร้อนยังไง render ยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะครับ เราต้องมาปรับเองสักครึ่งหนึ่งสูงสุดมันอยู่ที่ 2,700 แล้วก็ปรับมาประมาณ 1,800 ได้อยู่ 1,800 1,900 นะครับ แค่นี้ก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ